สวัสดีค่ะ และนี่คือมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปดูว่า S S R U Closet อยู่ตรงไหนแล้วก็มีอะไรบ้างค่ะ ไปกันเลย
เลย ถึงแล้วนะคะ S R U Closet
เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลย
เข้ามาก็จะเจอกับโซนนี้นะคะ จะเป็นโซน gift shop ค่ะ มีทั้งกำไลให้เลือก กิ๊บโบต่างๆ พอเอามาลองแล้วก็เหมาะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อีกทั้งยังมีดอกไม้ตกแต่ง และเทียนหอมที่แสนจะหอมอีกด้วย ไปซื้อกันเยอะๆนะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นโซนอุปกรณ์เครื่องเขียน มีสมุดจดบันทึกที่ควรมีติดตัว ลวดลายสวยงาม และยังมียางลบ ปากกาเมจิก สีต่างๆด้วยค่ะ อีกด้านนะคะ ก็จะมีปากกาให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นลูกลื่น หมึกซึม ปากกาที่แสนจะน่ารัก แล้วก็ยังสามารถลองปากกาก่อนเลือกซื้อได้ด้วยนะคะ อันนี้ว้าวมากๆค่ะ สำหรับนักศึกษาหรืออาจารย์ที่ชอบจดบันทึก เพราะสามารถนำโพสต์อิทที่น่ารักเหล่านี้ ไปช่วยจดบันทึกการลืมได้ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะ ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นโซนเสื้อโปโลของมหาวิทยาลัย S S R U นะ เราสามารถนำมาลองเพื่อดูว่าเราเหมาะกับไซส์ไหนได้เลย ว้าว เสื้อโปโลของมหาวิทยาลัย S S R U ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แถมด้านหลังยังมีชื่อเต็มมหาวิทยาลัยด้วย เท่สุดๆไปเลย
และยังมีชุดนักศึกษาให้เลือกซื้ออีกด้วย สำหรับใครที่ไม่แน่ใจเรื่องไซส์เสื้อผ้าตัวเอง สามารถเข้ามาลองสวมใส่ในห้อง fitting room ได้เลย เรียบร้อยแล้ว ชุดพอดีตัว ถูกใจสุดๆไปเลย
และในส่วนของเครื่องแบบนักศึกษานะคะ ทาง S S R U Closet เนี่ยก็จะมีให้เลือกทั้งเสื้อกระโปรง กางเกง เข็มกลัด เนคไท กระดุม และเข็มขัดที่มีทั้งสีดำและสีน้ำตาลค่ะ มีให้เลือกกันหลายไซส์หลายขนาดกันเลยทีเดียวค่ะ และยังมีทั้งรองเท้าคัชชูและรองเท้าผ้าใบ เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวเลยค่ะ นอกจากเครื่องแบบนักศึกษาแล้วเนี่ยทาง SSRU Closet เนี่ยก็ยังมีเสื้อโปโล เสื้อลายไทย และเสื้อผ้าอื่นๆให้เลือกใส่กันมากมายเลยค่ะ และในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องเบญจรงค์ที่ถูกเขียนลวดลายไว้อย่างสวยงามค่ะ และก็จะมีทั้งเนคไทผ้าพันคอ แก้วเก็บความเย็นที่มีลวดลายของราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของผ้าพันคอที่มีลวดลายของราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
นอกจากเครื่องเขียน เครื่องแบบนักศึกษาแล้ว SSRU Closet ยังมีโซนเครื่องสำอางให้สาวๆหนุ่มๆได้เข้ามาเลือกซื้ออีกด้วย มีทั้งแป้ง โรลออน ครีมซอง น้ำหอม ลิปสติก และสินค้าอื่นๆ อีกมากมายให้เลือกซื้อเลยนะ
สำหรับ SSRU Closet จะเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา เจ็ดโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่ม ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์เปิดให้บริการ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ
สำหรับใครที่ไม่สะดวกเดินทางมาซื้อด้วยตัวเองนะคะ สามารถสั่งผ่านทางออนไลน์ได้เลย
ขอขอบคุณ
ที่เข้ามารับชม
คลิปของเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๋งแจ๋ว